สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยไม่เห็นข้างหลังเลย
เชลวี
อุ้ย
อาโกเชลวี
เอาทำไมจองบังวะล่ะ
มาทางนี้หรอ
เอ้ยลอยลอย เฮ้ยสิอยู่ตั้งหลังนะทักทายกล้องฉันหน่อยสิ ฮาร์เดอร์ มากับเพื่อนๆนะวันนี้เรามานั่งเรือ แต่ว่าอันนี้จะเป็นที่ใหม่สถานที่ใหม่นะคะ ซอยเดยาที่ท่าขี้เหล็กเนาะอันที่เนี่ยเรามาถ่าย MV วันก่อนทุกคนจำได้ไหม แต่ว่าเรามาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนั้นอะเราไม่ได้มานั่งเรือนะคะวันนี้เรามานั่งเรือเดี๋ยวจะดูให้ดูบรรยากาศรอบๆฝั่งลาวนะคะ นี่ฝั่งลาวอยู่ตรงนั้น แต่ไม่ไปถึงสามเหลี่ยมทองคำนะอันนี้มันเป็นที่ใหม่ ไม่ใช่ที่น้องคำแปงนะที่น้องคำแปงนี่ไปถึงสามเหลี่ยมทองคำแต่ว่า อันนี้จะไปแค่แบบว่าบนน้ำแบบนี้เองเนาะ เดี๋ยวน่าจะแวะไปทักทายน้องคำแปงนะคะมีพี่ๆหลายท่านเลยที่อยากเห็นน้องคำแปงแต่ก็ ของเรานะคะไม่ได้เห็นนานน้องยัง อยู่ยังไงทำยังงานแบบทำงานยังแบบว่า ทำงานอยู่ที่เดิมอยู่ไหมนะคะก็ตามไปดูเนาะอันนี้เราอยู่บนเรือ
กล้องมาแล้ว
เจ้ากล้อง โอเคตามดูบรรยากาศเนาะ โอ้ วัดฝั่งลาวแต่ว่าไม่รู้จักชื่อนะฝั่งนี้ รู้จักชื่อนะนี่เพื่อนๆน้องมาด้วยกันทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ตรงที่เรามาเมื่อกี้เนาะ โอ้โห ทุกครั้งที่มาก็จะมานั่งเรือตลอดเลย ชอบนั่ง เรือใหญ่เรือใหญ่อันนี้เรือใหญ่มากันแบบว่า11คนเลยนะคะ โอ้ยเย็นสบาย
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ฝั่งลาวนะน่าจะเป็นหมู่บ้านอะไรใครรู้จักบ้างเนาะ เฮ้ย ใครรู้จักบ้างหมู่บ้านยัง เขตยา เขตฝั่งลาวเหรอ อ๋อถ้าข้ามเรือแบบเนี้ย น่าจะแบบว่าผ่านตรงนี้ เขาเรียกว่าด่านเหรอด่านเรือ ตอนนี้ไม่สามารถไปได้เนาะ มันไม่ค่อยเห็นชัดเลยนะคะก็เห็นข้างๆแบบนี้เองเนาะ ประเทศ ฝั่งลาว คือมันจอดไม่ได้ไงทุกคน ด่านไม่เปิดมันก็จอดไม่ได้เนาะพอจอดไม่ได้ก็คือแบบว่าได้อยู่บนในแม่น้ำแบบนี้เองนะคะ ก็ได้เห็นรอบๆแล้วก็ได้เห็น ตรงที่เขาจอดเรือเองอะมันไม่เห็นแบบหมู่บ้านเขาอะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งท่าขี้เหล็กแล้ว มันไม่เห็น นี่แต่ไกลอยู่เหมือนกันนะคะเขาคิดแบบราคาเป็นคนละ100 100 100 บาท100 บาทนะคะก็ คุ้มอยู่เหมือนกันคุ้มอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เพราะว่ามันมาไกลไงไกลมาก นี่วัดที่ไหนวัดลาวอ่ะ ตรงนี้ไง วัดลาว คือใกล้กันมากเลยเนาะท่าขี้เหล็กกับลาวอ่ะ ถ้าแบบว่านั่งเรือข้ามไปแบบเนี้ยใกล้กันมากเลยอันนี้ก็จะเป็นตากล้อง ตากล้องไม่มานะคะวันนี้เป็นเพื่อนตากล้องนะคะวันนี้มา เนาะได้มาเจอกันนะคะ แล้วก็ส่วนข้างหลังเป็นเพื่อนน้องนะคะมาด้วยกันแบบเยอะๆเลย ตั้งใจมานั่งเรือกัน <laughs> มาถึงฝั่งแล้ว นั่งกัน11คนคือ 1,100 <laughs> แค่แป๊บเดียวยังไม่สะเทือนอะไรเลยแป๊บเดียวนะคะนั่งไปวิวแป๊บนึง พอลงก็คือ 1,100 แล้วไปไหน อ๋อ โอ้ แป๊บเดียวนะคะถึงฝั่งแล้วยังไม่ทันแบบตั้งตัวเลยอะ ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวจะไปแวะที่น้องคำแปงเนาะเหมือนเคยบอกไว้อะ น้องคำแปงน้องคำแปงอยู่ดีกินหวานอยู่หรือเปล่า <laughs> ไม่ได้เจอนานจริงๆน้องก็ไม่ได้เจอ FC ก็ไม่ได้เห็นเนาะนานจริงๆนะคะ เดี๋ยวนี้น้องบุญฟองแล้วน้องคำแปงเปลี่ยนไปนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะอึ้งนะคะ ทุกคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยน้องหลาวเงินไม่มาเหรอใช่ค่ะน้องหลาวเงินไม่มานะคะคือมากับเพื่อนในหมู่บ้านกวางเองเนาะก็ ตอนนี้เราจะแวะไปที่น้องคำแปงแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งที่เรามาเนี่ยมันจะเป็นที่ใหม่นะคะก็เลยไม่ไปแวะกินที่ร้านน้องคำแปงคือมาที่ใหม่ก่อนเดี๋ยวจะแวะไปเที่ยวหาน้องคำแปงแป๊บหนึ่ง นี่ เนี่ย เอาก็พี่บอก กูกล้องหมดเลยกูกล้องหมดเลย นี่นะ เออเห็นข้างหลังก็พอ ไปตามไปหาน้องคำแปงกัน ไปกันทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ย ไปหาเพื่อน
ถ่ายไว้
เพื่อนใช่ไหม เฮ้ยเป็นเพื่อนเวียนเป็นติ๊กโก้สู้หนอคำแปงอะ เหรอ เหมยอะ เฮ้ยเหมยอยู่นี่ค่ะโอ้โหคนไม่ค่อยเยอะนะ
อันเนี้ยแต่ก็กูมานี่เหนือค่ะหนูนี่
อ่ะ
ถ่ายมาหากูเตี้ย
นี่ มีนางเอกสวยๆอยู่หลายคนอยู่เนี่ยไปดูป้ายเจ๊ไปดูป้ายมีคนสวยอะ
แต่ก็กูมาถ่ายกันนี่กูเตี้ย
เหรอ ใช่นี่ เดี๋ยวให้ดูนะมีรูปน้องบัวฟองอยู่ตรงนี้ด้วย นี่เราเห็นน้องคำแปงแล้วเฮ้ย <laughs> มันไม่เห็นเรา ไม่ค่อยมีคนเนาะ
จะซื้อน้ำเลย เนี่ยแต่ก็กูมาถ่ายกับหาที่เตี้ยยก
นี่ สู้ในตัวรู้
รับ
ในว่าเขาเนี่ย โอ้นี่คนอื่น ป้ายคนอื่นนะ นี่ไงนี่ไง นี่คนสวย คนสวย
มาผิวมด
<laughs> พี่ชายก็ดิ เขาถ่ายรูปแบบป้ายใหญ่แบบนี้เลยนะ เบอร์สู้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวขี่เขาเลยว่ะที่ขี่อ่ะ
เขียเลยอะ
อาโล เราไปที่ยังมึงอ่ะมึงถึงอ่ะ
เขียเลยอะ ไปเจอน้องคำแปงกัน เขียสู้ ขี่จมกันเลยอยากนั่งเรือจังเลยเราเนี่ย มานี่หน่อยมานี่หน่อย มานี่หน่อยมานี่หน่อยเปิดแบ็คหน่อยเปิดแบ็คหน่อย
แม่กะไม่เอาดีกว่า
เอออีกนิดหน่อยนิดหน่อยนี่แหละ
เออละ
อ้ายน้องคำแปงเป็นทอมอ่ะเนี่ย เต็มตัวแล้วใช่ไหม มาไปส่งของกินให้หน่อย
จะกินน้ำอะไร
อ่ะกินน้ำอะไรไปดูนี่อุ้ย เยี่ยมเป็นเรื่อง นี่น้องคำแปงอยู่นี่นะ มาดิแม่นมา สู้มาเขากินน้ำอุ่นหนุนเป็นน้ำจะใส่เนาะมา
ไม่เสียก็
นี่ไฟใหญ่นะใครเข้ามาที่นี่เห็นชัดๆสาวบุฟองสาวบุฟองอีติปะ เอออีติไปพูฮะ
อ๋ออยู่ได้ อีผู้อยู่ในห้องครัว
เหรอ
คำตีมันหยุดงานเนาะ
มันกันไรเอาอะ
ไปแต่แค่เด็ก
อ๋อ เออที่เก่าที่เดิม ตรงนี้เหรอไม่ทำอะไรใช่ไหม นอกจากอาจจะส่งน้ำ
น้ำเราให้ปู
น้องคำแปงเป็นลุกนะคะ
สั่งน้ำอะไรหรอ
เออสั่งน้ำใดอยู่มีน้ำเก็บอะตึงลาดเนี่ยเขาปิดอะ
ปีเตอร์สั่งของอะไรอยู่ สั่งของในของทอดเนี่ยอะไรอ๋อ
ของทอดเก็บอะ เอาอะไร
อยู่ในเนี่ย
อ่ะเอาน้ำดีกว่า
กินน้ำมันไป
เป็นยังไงให้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
5,000
5,000 บาท เหมือนเก่าเนาะ
มันตก
ก็ไม่ได้ทำอะไรนะชงแต่น้ำนะ5,000สบายดีบ่ดูหน้าก็รู้ว่าสบายดีอ้วนขึ้นเนาะอ้วนไหม
เออกว่ายอมลง
ผอมเหรอ
อ้วนแล้วอ้วนแล้ว
ผอมลงแต่ขาวขึ้น
ดำ
<laughs> เอาลีชิจะคิดอยู่วะ
อ่าคิดอยู่
คิด
เดี๋ยวนะ
ช้า
โอเลี้ยง โอเลี้ยง
นี่ของใครอะอีหมอยเหรอ
อืมเดี๋ยว
มี FC ถามมาว่าน้องคำแปงสบายดีบอ
สบายอยู่ <laughs> สบายดีอยู่
<laughs> ไม่คิดที่จะกลับไปเป็นตะกร้องแล้วนะสบายดี <laughs>
ลงมาในถึงแล้วว่า
มาไปซื้อวันที่28นี่
ไปซื้อแม่กับมาเอาเนาะ
ไปซื้อมาที่อัน ตอนนี้ปกติเปิดปิดกี่โมงนี่ กี่โมงนะ
ปิดครัวนี่ปิด5 โมงอยู่ไรถึงคำอยู่แต่สั่งเราสั่งเรียกอะไร
นี่นะเห็นไหม สำเนียงไปทางไทยใหญ่แล้ว <laughs> มาอยู่ที่เนี่ยเพราะคุยกับไทยใหญ่เยอะใช่ไหม สำเนียงจะแบบว่าคุยกับน้องเนี่ยจะเอาไปทางไทยใหญ่แล้วน้องพูดภาษาไทยขึ้น ด้วยแต่ นางพูดภาษาไทยใหญ่แล้วนะ <laughs> ชินแล้วใช่ไหมเจ๊
ใช่ไหม
อันนี้คือ เป็นฝ่ายทรงจี้กันเหรอ
อืมช่วงนั้นเนี่ยก็เฮ็ดปลากู
นี่เนาะ ถ้าปกติเป็นปิดกี่โมงนะ
5 โมง
5 โมง ตอนนี้เลยอ่ะลี เลยอ่ะเนี่ย5 โมงไปเด็ปกติปิดจะวะ
แต่อยู่ปิดครัวไงปิดในครัวไง
อ๋อ
แต่อยู่ไรถึงคำอยู่เราเรือนี่สั่งอะไรอยู่
เรือยังคือ เรือ อ๋อเรือในหนังใดอยู่วะแต่เดี๋ยวนะ
อะไรนะอะไร
ตอนนี้ไม่มีคนขับใช่ไหม
มี
เนาะ
มีดิอยาก
อ๋อถ้าทางนี้ไปถึงสามเหลี่ยมทองคำนะ ทางเนี้ยเราเคยไปแล้วเนาะครั้งนั้นอะ วิอันนี้เฮ็ดเพิ่มใหม่เหรอ
อืมเฮ็ดใหม่
อุ้ยทำไมมันลอย
เฮ็ดเหมือนพวกน่ะไหนนำมาทวมแบบนี้มาเนี่ย น้ำท่วมหมดแล้ว
<laughs> น้ำท่วมหมดแล้ว โน่ ยังเหมือนเดิมอยู่นะ แค่เพิ่มตรงนี้มาแต่น้ำท่วมไปหมดละ ถ้าไปทางนี้เห็นสามเหลี่ยมทองคำนะ แต่มันไปไม่ได้ นั่งเรือได้อยู่ตอนนี้เมื่อกี้เราเพิ่งนั่ง <laughs> มันจะหอกกันตั้งแต่ไง
อ๋อกับตั้งใจกันตั้งซอย
หนังส้มหนังลงกันตั้งแต่มาหันเชาซีเมียว ถ้าตั้งนี้หันสามเหลี่ยมทองคำเนี่ย
อืม
น่าสนุกกว่านั่งเรือฝั่งนี้ ปกติคนจะเที่ยววันไหนนะคนเยอะที่สุดอะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เยอะ
อ๋อ
ที่ละเยอะ
มันหยุดวันนี้เนาะ
อืม
โอ้โหร้อนจังเลย <laughs> วันนี้เห็นกับตานะวันก่อนคุณแม่ไปบอกว่า น้องคำแปงอะเป็นลุกแล้วเราก็ไม่เชื่อพอมาเห็นกับตาเปลี่ยนจริงค่ะ <laughs> เปลี่ยนจริงๆ เปลี่ยนลุก
เลยมาจำอะไร
เหรอคุณแม่จำไม่ได้คุณแม่มาไงวันก่อนเนี่ย เนาะ
ส่งน้ำแข็งก่อนนะคะ
ตอนนี้มานั่งกิน โอ้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเพราะว่าที่ท่าขี้เหล็กก็จะมีที่เก่าที่เดิมที่เรามากันน่ะ อันนี้ก็ที่น้องคำแปงเขาก็จะมี ริมน้ำของเนาะแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เมื่อกี้เราไปนั่งเรือนั่นก็เป็นริมน้ำของนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีสองที่ประมาณนี้เองนะคะ ถ้าฝั่งนู้นก็เราไปแบบนี้ก็ จะไม่ค่อยมีมันเป็นร้านนั่งชิวๆแบบนี้เองไงทุกคน มันไม่ค่อยมีที่เที่ยวสักเท่าไหร่ถ้าที่ไหนก็ ไม่ต่างจากเชียงตุง โอ้น้ำแข็ง
เป็นแบบนะ
มันใส่น้ำแข็งมันใส่น้ำแข็งอะอันเนี้ย
อ๋อไม่ใช่น้ำแข็งเหรอ
ใส่น้ำมาไล่อะไร แก้วละเท่าไหร่นะ
เซ็ต 60
60 บาท
ก็ได้60 บาท
อ๋อ ไม่คิดจะกลับไปเที่ยวเชียงตุงเหรอ
อยากกลับนะ
ไปอะ
นิด
ไปอะ
เก็บเงินนิดเดี๋ยวไปกลับ
เก็บเงินก่อน <laughs> เก็บเงินก่อน
เก็บเงินก่อน
อ๋อจะกลับตอนไหนยังไม่รู้ใช่ไหม อืมก็กลับก็กลับด้วยกันก็ได้นี่วันที่ 2อ่ะ
ที่สอง กลับเลยอ่ะ
อ่า
ยังไม่อยาก ทำงานต่อ
เก็บเก็บเงินก่อนใช่ไหม
สงกรานต์นี่คนจะเยอะไง
ถ้า อ๋อสงกรานต์คนเยอะคนเที่ยวเยอะส่วนมาก เอาเขานี่ไม่มาช่วยฉันเลย นี่ของน้อง นี่ใส่น้ำแข็ง ที่ถ่ายมือเยอะแยะแต่มาถ่ายห้องน้ำ คือฉันงงมาก <laughs> มันมีกระจกที่ถ่ายรูปนี่
มันจะหันอยู่ตั้งหลัง
เหรอ
อืม
อืมสวยเนาะ นี่ที่ถ่ายสถานที่เที่ยวแบบ ที่ถ่ายงดงาม แบบอลังการแต่ว่ามาถ่ายที่ห้องน้ำคือ ไม่ใช่คนปกติละ <laughs> ฝั่งนี้ เมื่อก่อนเราขึ้นไปทางนี้เนาะสามเหลี่ยมทองคำอะทางนี้แหละทุกคน
กำลังยิ้มหูเนาะเขียวหูยิ้มหู
อู้ พอได้ อ๋อเหนื่อยมากเลยเอาไปข้างนอกดิคะเนี่ยอารมณ์เขาเล่นงานใช่ดิ
เหนื่อยอะ
นี่จะขอตัวลาน้องคำแปงตรงนี้เลยได้เจอแวบเดียวก็พอแล้วเนาะเดี๋ยวแค่น้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวน้องคำแปงไปเชียงตุงเดี๋ยวพาเที่ยว
โอเค
โอเคบ๊ายบายกล้องนะ
กลับดีๆนะ <laughs> บ๊ายบาย
<laughs> กลับดี ค่ะไปแล้วนะคะเหนื่อย โอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ น้องหลำเงินไม่มาเพราะว่าขี้เกียจเที่ยวนะคะเที่ยวทุกวัน โอเคแล้วหลังคลิปนี้เราจะไปเที่ยวไหนน้องหลำเงินไปด้วยจะไปเที่ยวไหนกันบ้างก็ มาติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่โอ้โหร้อน เขาคงสะใจอ่ะเขาคงสะใจอ่ะเล่นงานฉันหนักมาก